ใบหนึ่งพี่น้องเนาะคือสิพ่อเบิดบาทนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละเฮาเนาะอ่าฮึบใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยได้บ่ฮึบได้บ่ได้บ่อ่า
มึง
โอเคได้บ่ไปเด้อไอ้ไปเด้อ
โดย
โอเคไปสองคนชื่อได้นี่เนาะ
บ่เหยียบไม้
อืมอ่ะมาเข้ามามือเด้อมือเด้อไปเตะดูได้ตัวนี้ได้ขั้นตอนของการใส่บานประตูเนาะว่าง่ายมันก็บ่ง่ายเด้เบิ่งครั้งแรกอ้าวไปปึ๊บปึ๊บโอ้ยคักกะดีบาทนี่เนาะทั้งสองปึ๊บปึ๊บโอ้ยงามบานเต็มอ้าวแม่แม่พอดีพอดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะพบพ่อกับโปจิตคือเก่าอีกเช่นเคยอยู่ที่ อี พี สองเอาพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีอ่ามื้อนี้วันนี้เนาะอ่าอยู่ที่เพื่อนของทางน้องถ้วยทองทางสังแก้วกำลังเอาอันน่ะอันนี้ใส่อยู่พี่น้องเนาะเอาประตูเนาะใส่อ่าเจาะว่าซั่นน้องถ้วยทองเพิ่นเล่นไปเอาหยังก็สวรรค์บ่อันลูกยิงบ่อืมเอาอันนี้ที่พี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพอดีว่าซื้ออันนั้นมาพี่น้องเลยเนาะอ่าซื้ออ่าปงเยี่ยมเนาะอ่าซื้อใบประตูหั่นแหละพี่น้องเลยอ่าซื้อมาอันหนึงบ่แม่นซื้อเนาะเปลี่ยนเนาะว่าได้ก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนจากตัวที่ว่ามันแตกอันนี้ก็จะว่าสิขากลับออกไปเนี่ยบ่จิตเองก็สิได้เปลี่ยนอ่าตัวใบใหญ่ปานนี้ก็ได้เพราะว่าความกว้างของประตูน่ะคือที่ว่าเราเอามานี่เป็นใบนะใบแปดสิบเนาะความกว้างของมันนะแต่ว่าความความกว้างของวงกบเฮาน่ะมันอยู่ในเจ็ดสิบมันก็ต้องได้ไปเปลี่ยนบานคู่ล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะบานคู่อ่าบานคู่มันก็สิอ่าต้องเอาตัวน้อยเพิ่นว่าเดี๋ยวก่อนสิ ก่อนสิเมื่อเดี๋ยวสิเอาขึ้นรถพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ไปว่าไว้เมื่อหน้าพุ่นแหละเดี๋ยวสิเอามาให้กับทางน้องๆเพิ่นเนาะอ่าอ่าใส่ไม้เนาะปัจจุบันนี้ให้กับทางช่างเพิ่นใส่ตัวประตูก่อนนะพี่น้องเอ้ยไปซั่นเนาะอ่าจังใดก็เบิ่งไปน้ำกันบรรยากาศตอนนี้พี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่เฮือนซานลานแป้นของทางน้องไซล่าตอนนี้ก็ได้อืมยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อเพราะว่าทางน้องไซล่าเพิ่นไปอ่าเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานในเรื่องของทางโรงงานน้ำก้อนนั่นแหละก็เลยอ่าแบ่งกันเฮ็ดเนาะได้บ่น้องอ่าพอดีน้องถือทองเอาสบายดีเทื่อเฮาเนาะอ่า
สบายดี
ไปไปเอาอันนั้นใบใบประตูบ่อ่าปงเยี่ยมปงเยี่ยมที่ว่าเปลี่ยนมาตัวที่ว่าของน้องว่ามันยังยังบ่ได้เอาปองหนึงเนาะ
โดย
อ่ายังบ่ได้เอาปองหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาก่อนโล่มเนาะอยากมื่นอยู่เด้นี่ฮึบอ่ะอะไรบ่อ่ะจัดไปจัดไปใบหนึ่งพี่น้องเนาะคือสิพอเบิดบาทนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละเฮาเนาะอ่าฮึบใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยได้บ่ฮึบได้บ่ได้บ่อ่า
เลยแบบนี้เลย
โอเคได้บ่ไปเด้อไอ้ไปเด้อ
เก็บไปเลย โดย
โอเคไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งชมไปน้ำกันตอนนี้ก็สิอยู่ในอ่าประมาณนี้แหละอ่าเพราะว่ามีมีช่องหนึ่งเนาะที่ว่ามันอ่ายังมาทันพอพอดีเลยแหละอ่าเราไว้เราใส่ให้มันครบเนาะหลังจากว่าใส่ของทางน้องถือทองแล้วกับพุ่นแหละจึงมาอ่าเฮือนของทางน้องสละบัดนี้ก็ได้เนาะก็มีทาง เอฟ ซี เนาะอ่าเพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่จิตเอ้ยเนาะอ่าอยากให้ทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าที่ว่าสุดช่วยอ่าครอบครัวของทางน้องเสลาเนาะอ่าอ่าคือเว้าแน่แหละเพิ่นก็เห็นอานาแม่เนาะอ่าเพิ่นก็เห็นแม่ที่ว่าช่วยน้องเสลาน้ำแน่น้องถือทองน้ำแน่ถือว่าอ่าเพิ่นเห็นแบบอ่าน้ำจิตน้ำใจของแม่เพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าบ่จิตเอ้ยว่าซั่นอ่าบอกทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อว่าซั่นเนาะอ่าอ่าเห็นครอบครัวนั่นเห็นครอบครัวนี้อ่าอยากให้ทางแม่เพิ่นช่วยเพิ่นแน่กระบาบก็มีหลายพี่น้องเนาะอ่าก็มีหลายครอบครัวอยู่อ่าที่ว่าต้องการความช่วยเหลือแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางอ่าการตัดสินใจของทางเฒ่าแม่เพิ่นเนาะทางบ่จิตเองก็ได้อ่าทางเฒ่าแม่เพิ่นให้ อันน่ะบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าครอบครัวใดก็ตามแต่ อ่าเป็นสะพานบุญให้อ่าครอบครัวใดอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นไป อันนี้ก็ยินดีนำเนาะอ่าบ่จิตเองก็ขึ้นอยู่กับทางอ่าน้ำจิตน้ำใจของทางทางแม่เพิ่นที่ว่ามอบหมายให้ อ่าเพราะว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นเห็นแบบว่าเออแม่เพิ่น อ่า อ่าเมตตาเนาะอ่าแม่เพิ่นเมตตาครอบครัวน้องๆเพิ่นก็เลยแบบว่าเออเนาะอ่าเห็นครอบครัวอื่นๆนำ ก็เลยแบบเอ้าพูดละมีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีโอกาสถ้าหากว่าบ่จิตเอง อ่าทางแม่เพิ่นมอบหมายงานให้กับสีไทย อ่าให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะอ่าครอบครัวใดครอบครัวใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับทางแม่เพิ่นบอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ก็ตามแต่เนาะอ่า คือปัจจุบันนี้ก็ดีใจเนาะที่แม่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ เอฟ ซี ให้กำลังใจ พูดละเดี๋ยวซีให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง อ่านาในเรื่อง อ่าของทางตัวนี้แหละเพื่อนของทางน้องถ้วยทอง อ่ายังบ่ทันได้แล้วเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในช่วงนี้ตัวนี้ยังเหลือใบเดียวเขาเลาะ <laughs> แต่ว่าครบเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าครบ ครบไปแล้วบัดนี้มีแต่ว่าขึ้นอยู่กับความไวความช้า ของทางน้องเพิ่นอ่าในเรื่องของการ อ่าติดหรือว่าการเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าทางแต่เฮาเองนี่ก็สิอัปเดต กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะให้กับ เอฟ ซี ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าเบิ่งชมไปนํกันนะพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องสิพา เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งทางใน เฮ็ดฮอดขั้นตอนอะไรแล้วเนาะ <laughs> อ่า ไป อ่าเบิ่งชมไปนํกัน เห็นน้องถ้วยทองเพิ่นเจาะไปนํพี่น้องเนาะเจาะอันน่ะ หูเนาะ
จับครึ่งนะเอาลงมาพี่ได้มันมันปิ้นตัวนี้เออ
ได้แล้วบ่ เจาะไปแล้วนี่เนาะ
เนี่ย
เจาะแล้วพี่น้องเนาะเจาะแล้ว อืม เจาะเบิดสุปองเลยบ่น้องถ้วยทอง
โดย
แล้วบ่แล้วเนาะอันตัวเจาะนี่โอ
เดือตัวนี้แหละจอตัวตัวนี้
้ นี่
ตอนแรก
<laughs> ยังแต่ตัวเดียวเนาะ
แต่ไป
เออ
เดี๋ยวไว้หนึ่งนะ
ว่า ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เนี่ย
มาได้บ่ได้ติ
ยังปอกอีกเนาะว่าตันตัด
อึบอ่า อ่าสดๆกันเนาะ อ่า อึบ
ตรวจ
<laughs> เครื่องมือครบไม่สบายเนาะ จืดจัดจืดจัดเข้าพี่น้องเอ้ย อ่า
นี่
เรียบร้อยแน่น
เอาไปจับมันก็มีแง่ช่วยกัน
แน่นคักปัญญัง ไปได้ได้บัดนี้
บอก
ออกเทคเบิ่งก่อนแม่นบ่
ใจมันครับ
นะ อ่าเบิ่งชมไปนำกัน <laughs> มาเด้อมือเด้อ
ตอนนี้ขึ้นข้างข้างนอกเราแต่เก่าตอนนั้น
เนี่ยได้มากเลยอันนี้นะแล้วเพื่อนเท่านั้นทั้งน้อยทั้งฉันมาอยู่รู้
ของเฮาคือกันทั้งสั่นอยู่ลุง
ว่ามัน
ตอนตอนตอนเราขีดไม้เนี่ย
ฮะ
ตอนเราขีดไม้ไปเลย
จากน้ำเจ้าได้
นะ
ก็แบบนี้เลย
ลืมลืมเนาะอ่ะ
มาจากน้ำเจ้า
ขีดไม้ ไม้หนึ่งหนึ่งถึงได้
ลงเลยไหมใจลงเลย
แต่ทางยาวสมมติว่าทางยาวอยู่ลุ่มนี่ ยวงได้สีสูงบัด
อยู่ช่วงเนาะ
แม่
กินดูจ้ะ
เอาปีนปีนลงมาสั่ง
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่ามันก็ขึ้น
พอมาท่านในบ้านพักนี่ถือกี่หรอกได้อยู่
อืม ได้ได้นี่อะไรก็ได้
ท่านใดนะ
อืม
ฮึบอ่า
เอาแม่เลยผม
ฮึบอ่า
เย็นอะไร
ฮึบไป ฮึบอ่าเออมันก็คืออีกแบบนึง มันก็บ่สูงเนาะ โอ้ อีกจังหน่อยแม่นบ่ ขีดไม้ขีดไม้บ่ เออ แม่นแม่นยังอยู่ก้นเอามาก้นดิ อันอยู่อยู่อยู่แถวลุ่มๆนี่ ยังบ่ได้เนาะ
ห้องก่อนห้องให้มันขึ้นเทิงบุญก่อน เป็นหลักฐานอะไร
พอครั้งนี้เจ็บแล้วนี่เนาะน้องเสือทอง
ไม่ไม่มาตรงนั้น
เออ
ทางนี้ก็ได้ฮอดที่ได้
อ่าแม่นแม่นแม่น มันขีดขีดน้อยเดียวนึงนะเนาะ โอ้เบิ่งได้เบิ่งได้
เดี๋ยว
โอ้ย
ไม่ซ้ำ
เอาระวังระวังนะอีเบนี่นะอี
เอ้ยไม่ยักกัดปะปะ
เออ
เกือบทับข้อกันเลยเนาะ
เกือบทับกันเนาะอืม
แต่ป้าไปไหม้ตัวนี้มันก็เดินเลยเหยียบไว้นะ
เออ ไปเด้อเนาะเจ็บหลายเติบเด้อนี่พี่น้องเอ้ยระวังเด้อ เออ
จับนั่นเครื่องกูเจ็บเลยใช่
อืม
เอาเอาขึ้นบ่
โยกขึ้นบ่
เอาขึ้นบ่มาสิยูยูซอยบ่
โยกขึ้นเด้อ
ได้บ่น้องน้องเสือทองได้บ่เป็นหนึ่งไหม
เออ
ได้บ่
โยกขึ้นให้มันได้
เอาเอาให้มันคุ้งรถเนาะ
มันก็เอาเนี่ยถือได้ผู้เบื้องขึ้นได้
ได้บ่
ตีนตี
นี่คือคุ้งเทิงเนี่ยเนาะ
คงแล้ว
มันต้องคุ้งเลยเพราะว่าเอาไปมาสาหางบ่ผลสารในหัวเขาคือเก่า
โดย
เออ ได้บ่
ถามเบิ่งครับ
อ้าว คุ้งได้เด้อ
ถามเกิดเลยทางเบิ่งได้บ่
ว่าขีดขีดตัวนี้ก็กบกบตัวนี้มันมัน
อืม มาเด้อ อ่าอ่า ลงบ่ โอ้ สองคนชื่อได้นี่เนาะ
บ่เหยียบไม้
อืม
นี่มือ
อ่ะ มาลงมา
นี่มือเอ๊ะเลย
มือเด้อมือเด้อ
แต่ได้เจ็บเลย
ปาก
ไป
ปากปากบริเจ็บมือเจ็บปากปากเอ๊ะก่อนเลยไว้ขนาดเลย
แดดพี่น้องเลยเนาะ อ่า ไป ยังกินหลายเติบบ่
โบราณไหนนั่น
ในหนึ่งแม่นบ่บ่
ครับ
ในหนึ่งเนาะอันนี้แม่นแล้ววะ นี่แล้ววะ
ไม้ไม่อยู่ที่เดี๋ยวหัวมัน
อืม
หัวมันทางไหน
ไม่เห็นเนาะ
หัวกับขางนั่น
โอ้
อืม
เห็นไหม
เอาเบิ่งไปพี่น้องเลยเนาะ เออ
ที่ ที่ที่หัว
นี่คือกันเนาะ
ที่ตัดหัว
อืม โอ้ คักเนาะ คักว่ะ
เอาไปที่ฝั่งเอาเราฝั่ง
เชิงบ่ข้างน่ะ
ที่ ที่ที่ฝั่งเออฝั่งนี้เนาะ
นี่มันไม่ได้รับก็ได้หรอก
ว่าฝั่งนี้เนาะ มันจะติดอยู่นี่เนาะ
อืม ไป อืม
เอาไปที่เลย เลย เอาไปอีก
<laughs> ลองอีกบ่
เอา
อีกเอาเงิน
มา
อีกตรงนี้
ลองก่อน
เหยียบไม้นี่ได้เลย
อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยจับเสือกันก่อนบัดนึง
แต่ป้าไม้นี่แต่มันจะโยกลงเลยนะ
อืม
ง่ายไปเลยเนาะ
เอาเอาตัวนานี่
อืม
ตัวนาใส่มันพอดีแหละ พอดีคุมคุมคุมหมดเลยมัน
ว่า
นี่
ใส่ละบาทดิ
ไอ้ถือแก้วกินนี่นะ
ทางแล้ว
จะเลี้ยงเหรอ
เสียงเสียงเสียง
บุษเลียงบ่บ่บ่ลงเนาะ
อะไร
ปกติที่แล้วเนาะ
เหยียบไม้น้ำเออเหยียบไม้อะไร
เออเหยียบเหยียบไม่
เหยียบ
อ๋อจุดแสงมานี่
เนาะ
แสงยังนี่
เอ๊บเด้อเด้อเด้อ
เติมเลย
เข้าระบบยังได้เนาะยังน้อยเดียวนึงนะเนาะนี่เนาะนี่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 อยู่อยู่บางนี่เด้อน้อยเดียวนึงนี่นี่น้อยเดียวนี่
เทิงเด้เทิงเด้เทิงงัดเอาไม้งัดกันดูเทิงยกกันดูเจ็บบ่
ปึ๊บอ่า
เจ็บเนาะเทิงเนาะ
เจ็บเนี่ยน้อยเดียวนึงนี่นะนี่มันเขาเนี่ยอ่า
เนาะ
ไม้ไม้ไว้
พอ
ไปสามเทือย่อนี่แหละพี่น้องเว้ยเด้อ
ปลาปลาปลาอยู่รุมพระเจ้าถือดินบ่
โอ้มันบ่งามนี่เนาะ
บ่งามถือดินเนาะ
งามงามงาม
ถือดินมันมีน้ำอีกบ่เพื่อน
ประตูใหม่
ได้
ไปจอย
เดี๋ยวผมตำมืออีกตำมือ
ได้ได้
เอ๊ะ
อืมเอาลงไปน้ำกันได้บาทนี่นะทำบ่ได้บาทนี้โอ้ยพอแห้งเนาะ
ได้เยอะมันยังไม่ได้ลายไปไหนเมื่อกี้นี่
<laughs> มาพี่น้องเอ้ยเตะดูได้ตัวนี้ได้ขั้นตอนของการใส่บานประตูเนาะว่าง่ายมันก็บ่ง่ายเด้เบิ่งครั้งแรกอ้าวไปปึ๊บปึ๊บโอ้ยคักกะดีบาทนี่เนาะทั้งสองปึ๊บปึ๊บโอ้ยงามบานเต็ม
ดีแหละ
เอา
พอดีเนี่ยเพื่อนเหี่ยวขึ้นไปดิ
แม่นๆพอดีพอดีท่านนี่
โอเค
จะได้ไหนพอบ่
เอาลง
โอ้ถิ่มเลยบ่บ่แห้งเนาะ
ทำเพื่อเจ้าดิ
เออน้องเด้อหยิบไปเด้อ
ถึงเลือดจะนอนที่มาต่อได้
ไปไปไปลงมาลงมา
จะพาป้าเริ่มใหม่
อ่า
ไว้
ไปเอา
นี่ไป
จะได้ปันยิงได้บ่เอาไปเด้อน้องเด้อเอาไปเด้อ
มาพักก่อน
ขับเลย
ใส่ มันก็บ่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งนี่ก็ได้ ว่าคือง่ายกับบ่ง่ายเนาะ
ครับ
เออ อ่า อ่ะเบิ่งไปนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนเนาะ ฮ้อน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 
เดี๋ยวเอามาลงลงมาเป่าเนาะ
สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย
เป็นไงเป็นไง เอาสื่อสามโล
เห็นว่าใส่ก็ใส่แก้วนะ ห้องขันตอนไหนได้อันน่ะ
ตัวนั้นละ
นั่น
กำลัง ก็ก็พิษมานี่แหละ
อืม
พิษมานี่ เดี๋ยว บก โบกโล
อืม
ภาษีที่เป็นตอนสุดท้าย ยังมีอยู่ภาษี
รู้ยังไม่ได้บ่
เออ เลย
เนาะบัด น้องจ้อยเขาแล้วเบิดข้างในแล้วเนาะ ครบเบิดทุกอย่าง ดีใจนำน้องจ้อยเด้อบัดนี้เด้อน้องจ้อย แต่ ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำมาแล้วบัดอ่า
เพิ่นโฆษณานำแล้ว
ขึ้นไปนาน
ใช้สุดท้าย
เอาคนมาทุนแล้ว
บอกบอกเพิ่นที่
เดี๋ยวพี่น้อง
ไปนั่งเพิ่นได้เอาอย่าง
นับละ
มาโดนบอก
เดี๋ยวเอามา
ทีมงานทางในพุ่นเดี๋ยวเนาะ ให้น้องจ้อยขึ้นเนาะน้องจ้อยกล้าขึ้นหรือบ่นี่
อันเดียวมันมีนั่นขึ้นไปสองคนมีอันดีก็อันหนึ่งกันมันมีอันเดียวแน่
เราต้องใช้ใช้เกิบเด้อใช้เกิบทำไมเด้อหอดเลย ตอนเกิบขึ้นมาได้ เยอะเลยเนาะ อ่ายังอยู่ในขั้นตอนของการปาดอยู่ อ่านี่แหละ กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้ อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาต้องใส่สามอันแม่นบ่เนาะ ใส่สามบ่นี่
จักแล้ว
เออ
ลืมแล้ว
ประตูใหญ่ต้องใส่สามได้เนาะ
ว่า สามบ่
สามได้ประตูใหญ่เนาะ
สาม
อ่าสาม
ตามแล้วตามนั่นเลย
มันหับน้ำหนักเนาะ
ว่ามีตู้เป่าว่า
อ่า
ให้ว่าไงมีตู้น้ำเป่าขนาดแล้วตู้เป่ามาเมื่อแกนำมากินพ่อ
เออเป็นได้ไหน
เจ๊กี้
แจกฟรีบ่ ก็ดีใช่ปะ
อ๋อเมื่อนั้นแบบว่า
หนาว
มาลองมึง
โอ้โห
มันสิแซ่บบ่ที่
เจี๊ยบเจี๊ยบเลย
แม่นนี่บ่
บ่
บ่หรือว่านี่ชิมได้นี่เนาะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดได้เอาคนเฮ็ดหรือว่าเวลาการประกอบการงาน
มันมีเครื่องได้เครื่องมัน
เอาเครื่องนี้ได้แม่นบ่
เครื่อง
ผ่าผ่าผ่าให้บอก
ผ่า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 
ใช่ไหม
อ่าบ่
เออจะได้ย่อย
บ่มีแล้ว มีแต่ผ่า
บอกว่าบอก
ผ่าผ่าเอาเขาออกตัดตู้อยู่โรงงานเลยไม่ใช่ เพิ่นพูดแล้วเนาะ ว่าได้โดนเอา
ตัวนี้มันสิหนากว่าแม่นบ่หนากว่าเนาะ ใหญ่พี่น้องเนาะอันนี้ เนาะ ใหญ่
ด้วนมันก็ว่าพันฟาน
ฮะ
มันบ่ค่อยหลายเลย เอาเลยก่อน
สวยงามพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ทั้งช่างแก้วเพิ่น อ่าพากันเนาะอ่า เฮ็ดอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราในเรื่องของการติดบานประตูเราจึงว่ากันอีกเทื่อพี่น้องเนาะเราสิถ่าย ให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเดี๋ยวสิตัดคลิปให้กับ เอฟ ซี อัปโหลดให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ได้ อ่าเนาะ ไป เอฟ ซี เอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย